อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา แต่คนอื่นเขาอิจฉา วันนี้เป็นไพ่ pick a card นะคะ มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ ไพ่กองที่1ลูกแก้วนะคะ ไพ่กองที่2เป็นเชิงเทียนนะคะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา แต่คนอื่นเขาอิจฉาเนาะ ขอไพ่2ใบนะ คนที่เลือกลูกแก้วเนี่ย Two of Air ขอไพ่2ใบ Page of Air เป็นคนที่แบบว่า ถึงแม้ว่ามองไม่เห็นแต่ว่าสามารถไปต่อได้นี่เนาะ แปลกดีนะคุณ เป็นคนที่มีสีสัน เป็นคนที่มีความเป็นแบบว่า Page of Air นี่ เป็นคนที่มีสีสันในชีวิตนะ ขอดูไพ่สำรับนี้ของคุณหน่อย อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่คนอื่นเขาอิจฉาคืออะไร Queen of Wands ทำงานเก่งมากคุณ สามเหรียญ คนอื่นเขาอิจฉาความเป็นมืออาชีพในการทำงานของคุณเนาะ เนี่ยมืออาชีพจริงๆไพ่2ใบมา confirm ให้คุณเลยว่าคุณเป็นมืออาชีพในการทำงานจริงๆ สุดยอดเลยคุณ แล้วเป็นคนที่แบบว่าสองดาบนี่ เหมือนว่าตัวคุณนี่ถึงแม้ว่าไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คุณสามารถทำในสิ่งที่มหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้อะสองดาบเนี่ย Page of Air เด็กถือดาบ แต่ว่าในไพ่สำรับนี้เขาเป็นนกที่มีสีสันสดใสเนาะมีสีสันฉูดฉาดสดใส คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบมีสีสันหรือไม่เนาะอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ ขอดูไพ่อีกสำรับหนึ่งว่าอะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาแต่คนอื่นเขาอิจฉา Page of Wands อันนั้นก็เป็นเพจ อันนี้ก็เป็นเพจ Page of Wands นี่เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนาะ มีไอเดียบรรเจิด สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้เสมอเนาะ น่าจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะ เนี่ย ไพ่อีกหนึ่งใบ นั่น Eight of Cups เป็นคนที่จิตใจดีด้วยอ่ะ ใจดีแบบว่ามีน้ำใจมากๆอ่ะ จิตใจดีมากๆ โอ้ คุณก็ไม่ธรรมดา เป็นคนมีสติสมาธิดีเนาะ คุณถึงเป็นสิ่งนี้ได้ไง ไพ่สำรับนี้ถึงมาบอกคุณว่า เนี่ย คุณมีสติสมาธิเนี่ย ก็เลยแบบว่า เนี่ย คุณใช้จิตวิญญาณภายในของคุณนะในการพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร นี่แหละ สติปัญญาคือแบบว่าไม่ให้สิ่งภายนอกอะมากระทบในการตัดสินใจของคุณ คุณจะใช้สติสมาธิของคุณในการทำสิ่งต่างๆ ในการพิจารณาก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆ คุณก็เลยได้เป็น Queen of Wands คนที่เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ ระดับเจ้าของกิจการนะคุณ เนี่ย ไพ่ใบนี้ก็มา confirm ว่า นี่แหละ คุณก็เลยทำงานเก่งแบบที่ว่าใครๆก็ต้องมาขอคำแนะนำจากคุณ ขอคำปรึกษาจากคุณ มา ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับ ขอสองใบเหมือนกันเนาะ อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา แต่คนอื่นเขาอิจฉา Burning Bowl Ritual คุณเป็นคนที่ไม่เก็บอะไรไว้แบบที่ว่า อะไรที่มันแบบสมควรทิ้งอ่ะ คุณก็จะทิ้งมันไปนะ To let go นี่เห็นไหม อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์นะ คุณจะทิ้งเลย คุณจะเผาทิ้งเลยอ่ะ ไม่สนอ่ะ เนี่ย ตัวคุณ อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา แต่คนอื่นเขาอิจฉา ไพ่ใบสุดท้ายของคุณคือ Spend time with animals คุณเป็นคนที่รักสัตว์นะ คุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถอยู่กับ ทุกสรรพสัตว์เลยอะทุกสรรพสิ่งเลยอะทั้งน้องหมาน้องแมวอะไรเนี่ยกวางก็มี สารพัดนกก็มา คุณอยู่ได้กับ ทุกสรรพสิ่งเลยอะ เนี่ยคือคุณแบบเป็นคนรักสัตว์ อันนี้อยู่บนไหล่ เนี่ยเหมือนผีเสื้อเหมือนแมลงอะ คุณก็รู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาเนาะการที่ได้อยู่กับ สัตว์ต่างๆสรรพสัตว์เนี่ยคุณไม่กลัวคุณไม่อะไรคุณรู้สึกว่าเป็นเพื่อนของคุณอะ ผู้คนเขาอิจฉาความเป็นแบบว่าความจิตใจดีของคุณนั่นแหละความแบบเนี่ย สัตว์ต่างๆเขาก็รับรู้ได้อะเขาก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าคุณใจดีเห็นไหมคุณจิตใจดีเนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วยก็มา แล้วคุณเป็นคนที่สามารถปลดปล่อยอะไรไปแบบว่าที่บางคนเขาก็งงว่าเฮ้ยคุณแบบ สามารถทิ้งสิ่งนี้ไปได้ยังไงแบบหมายถึงว่า สามารถปลดปล่อยสิ่งนี้ไปได้แบบที่แบบว่า คือคนระดับเผาทิ้งได้เนี่ยคือแบบว่า อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์คือคุณไม่สนอะคุณไม่แคร์คุณไม่เอาคุณไม่ คือคุณแบบปล่อยวางอะ คือแบบเพราะคุณใช้แบบ สติปัญญาภายในไงคุณไม่ได้แบบ มองแค่ว่า เหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นภายนอกคุณจะใช้ความมีสติสมาธิของคุณความแบบเป็นเหตุเป็นผลความ ถูกต้องความสิ่งดีงามอะ เนี่ย ความเฉลียวฉลาดของคุณคุณรู้ว่าคุณควรจะเก็บอะไรไว้และควรจะทิ้งอะไรไปแบบที่ว่า เผาทิ้งแบบที่ว่าไม่เอากลับมาเลยอะคุณเป็นคนอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ไพ่กองที่หนึ่งเนาะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่มีสีสันจริงไหมชีวิตของคุณเพราะว่าไพ่ใบนี้ มาบอกถึงความมีสีสัน ในตัวคุณ ในการใช้ชีวิตหรือว่าการแต่งตัวบางคนก็เป็นการแต่งตัวแต่บางคนก็เป็นการใช้ชีวิตที่มีสีสันนะ มาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เชิงเทียน อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา แต่คนอื่นเขาอิจฉา ขอดูไพ่ สำรับแรกของคุณ ไพ่สำรับนี้ ของที่สอง อะไรในตัวคุณ มาดูกันเลยสองใบ Eight of Fire ขอสองใบ Five of Water โอ้คุณเป็นคนที่มีการปรับ balance มีความเป็น คือ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกหยินหยางเหรอ น้ำไฟ มันเป็นความเป็นแบบว่าความ balance อะเนี่ยไฟมาเสร็จมีน้ำมาด้วย ความเป็นแบบว่า balance อะในตัวคุณอะ มีความ balance ในตัวคุณเนาะ นี่แหละคือ สิ่งที่คนอื่นเขาอิจฉาแต่คุณรู้สึกว่า มันก็ธรรมดานะในการ balance อารมณ์ของคุณ บางที ผู้คนเห็นว่าเหมือนคุณจะร้อนเป็นไฟแต่คุณสามารถดับได้ด้วย ไฟ Fire of Water ด้วยการไปบางคนก็เดินไปอาบน้ำเฉยเลย หรือว่าไปในที่ที่มันแบบ เย็นๆหรือว่าการอยู่กับคุณนะ บางทีคุณก็ไปจุดไฟให้กับผู้คนรู้สึกว่ามีไฟอ่ะ แต่บางทีคุณก็เหมือนน้ำ สายน้ำเย็นๆที่แบบว่าอยู่กับคุณแล้วก็สบายใจอย่างเงี้ย มีความ balance อยู่ในตัวคุณ มาดูไพ่ ใบ สำรับนี้สิว่าอะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาแต่คนอื่นเขาอิจฉา สองใบนะคะ โอ้โหการทำงาน หนักมากๆเนาะตัวคุณทำงานหนักมากนะ10ไม้เท้าเนี่ย แต่คุณแบกรับไหว โอ้โห The Devil เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากๆตัวคุณอาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาเนาะแต่คนอื่นเขาอิจฉาความเป็น The Devil ของคุณความมีเสน่ห์น่าหลงไหลความมี sex appeal ความมีแบบ เสน่ห์น่าดึงดูดขอไพ่ขยายหน่อย The Devil นี่คืออะไรThe Hierophant แต่ตัวคุณเอง เป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่จริงๆแล้วตัวคุณเป็น The Hermit นะ เชื่อไหมนี่ ตัวคุณมีเสน่ห์มากๆอ่ะผู้คนหลงไหลในตัวคุณแต่ตัวคุณเป็น The Hermit เนี่ย คุณชอบอยู่แบบเงียบๆอ่ะคุณชอบอยู่แบบว่า ชอบอยู่กับการ ชอบปลีกวิเวกชอบอยู่กับการอ่านหนังสือ ชอบทำอะไรอ่ะ บางคนก็อาจจะปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่พัฒนาจิตวิญญาณของคุณอ่ะ มีการ แต่ว่า The Hermit ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบอยู่ในมุมส่วนตัวของเขา บางคนก็ ทำอะไรก็ได้อะที่เป็นกิจกรรมส่วนตัว The Hermit เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะหนึ่งในนั้นก็จะมีการอ่านหนังสือ การพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างเงี้ย การทำอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าไม่ต้องวุ่นวายกับใครมากอ่ะคุณชอบอยู่ในมุมส่วนตัวนั่นแหละ The Hermit อ่ะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วคุณแบบมีเสน่ห์มากๆนะ คนชอบคุณเยอะอ่ะ เสน่ห์แบบเสน่ห์แรงมาก เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับนี้สิว่ายังไง แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่า อึดถึกทนมากอะทำงานหนักมากเนาะ อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาแต่คนอื่นเขาอิจฉา <laughs> คุณไพ่สองสำรับมา confirm ว่าตัวคุณนี่เห็นไหมคำว่าเราไม่ได้พูดเกินไปนะคำว่าอึดถึกทนของคุณเนี่ยมันคือเรื่องจริงเห็นไหมไพ่สองสำรับมา confirm เลยว่าคุณนี่ อึดถึกทนจริงๆเนาะ10ไม้เท้ามา2รอบอะนะ แล้วไพ่อะไรอีกไพ่ King of Swords เป็นคนที่แบบว่า จริงจังกับชีวิตมากๆอ่ะค่อนข้างที่จะเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบว่า แบบ ถามว่า ค่อนข้างดุไหม ประมาณนั้นแหละค่อนข้างที่จะแบบ จริงจังอ่ะจริงจังในสิ่งที่คุณได้พูดได้สนทนากับใครนี่ คุณจะแบบว่า คือไม่ชอบคนพูดเล่นๆน่ะตัวคุณเนี่ย King of Swords เนี่ยชอบคนแบบว่า พูดจาอะไรมีหลักการแบบพูดจาอะไรแบบ เป็นจริงเป็นจังคุยกันให้มันรู้เรื่องอย่างเงี้ยKing of Swords ระดับ King อะเนาะ คุยอะไรมีเหตุมีผลอย่างเงี้ย คุณรับได้อะถ้าคุยกันด้วยเหตุผลนะ ประมาณเนี้ย King of Swords เนาะ ทำงานหนักมากตัวคุณเนี่ยสองสำรับมาเลยเดี๋ยวมาดูสำรับนี้ซิว่า อะไรในตัวคุณที่คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาแต่คนอื่นเขาอิจฉา ขอไพ่2ใบ Abundance Planning ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นกับการพัฒนาในเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การมีเป้าหมายในการ ใช้จ่ายเงิน การมีเป้าหมาย ในชีวิตที่แบบว่าชัดเจนน่ะ คุณจะแบบว่าชัดเจนในเนี่ยเห็นไหมคุณวางแผนแบบจริงจังมากว่าคุณจะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วมันมีเรื่องเงินขึ้นมาเห็นไหม คุณจะวางแผน คุณรู้สึกว่ามันธรรมดานะแต่คนอื่นเขาอิจฉานะคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่สามารถทำอะไรที่มันลงรายละเอียดได้ขนาดนี้ อะไรในตัวคุณ ที่ คุณรู้สึกว่ามันธรรมดาแต่คนอื่นเขาอิจฉา Nourish your temple คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆดูแลจากภายในสู่ภายนอกอ่ะ ดูแลเห็นไหม ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะภายใน สุขภาพร่างกายหัวใจ สติปัญญา ดูแลในเรื่องของ Nourish ก็คือ การบำรุงสุขภาพร่างกาย your temple ร่างกายเนี่ยเหมือนสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ของคุณเลยอ่ะคุณจะดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเพราะคุณรู้สึกว่า ร่างกายของคุณนะสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากมายดังนั้นคุณก็เลยมีการดูแลสุขภาพร่างกายดูแลจิตใจของคุณดูแลสติปัญญาของคุณเพื่อให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดีเพื่อให้คุณได้ไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ ให้กับชีวิตอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยให้กับสังคมให้กับชีวิตประมาณเนี้ย แล้วการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ ทำงานหนักด้วยไง คนที่ทำงานหนักขนาดนี้แปลว่าคุณมีอะไรที่ต้อง คือมีเป้าหมายใหญ่ๆอ่ะ คุณถึง สามารถแบกรับ อะไรหนักๆได้ขนาดนี้แปลว่าตัวคุณต้องมีเป้าหมายอะไรที่มันใหญ่อ่ะ ผู้คนจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ตามอ่ะคนอื่นๆอ่ะแต่ว่า คุณมีเป้าหมายที่ใหญ่แน่นอนอ่ะระดับ10ไม้เท้าเนี่ย เนาะ นี่แหละคุณก็เลยดูแลตัวเองให้ดี ทุกส่วนเลยในร่างกายของคุณอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ